สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะไปซื้อกล่องสุ่ม Baby three v.3
เพื่อจะไปเปิดที่บ้านนะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆมาลุ้นกันนะคะ ว่าน้องไอเดียจะได้อะไร เราจะเดินเข้าไปซื้อกันเลยค่ะเพราะว่าตอนนี้มีงานอะไรนะ
ไปกันเล ย อาร์ตทอยที่เซ็นทรัลอุดรธานีชั้นหนึ่ง
เดี๋ยวเราจะไปซื้อกันเลย ไป
เย
ลุ้ย
ว้าว
นี่ เดี๋ยวไปยืนอันนี้หน้างาน นี่ ถึงหน้างานแล้วค่ะทุกคน
ว้าว
นี่อันนี้หน้างานไอเดียไปยืน ไปดูสิ นี่มีของเยอะแยะมากมายเลย
เจอลาบูบูยักษ์ด้วย ทุกคนตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะ ไปกันเลย
ไป อันนี้ก็งานแล้วนะคะ เราเข้างานกันเลย
ว้าวมีลาบูบูอีกหนึ่งกับที่สอง่
นี มีลาบูบูเยอะแยะมากเลย
แต่เราจะไม่ซื้อลาบูบู
แต่ว่าน้องไอเดียจะไปซื้อกล่องจุ่ม
เบบี้ทีวี3อันนี้คือกระเป๋าตกแต่งได้แพง
มีเยอะแยะเลย ไหนไอเดียจะไปซื้ออันไหน เป็นแบบยืนใช่ไหม นี่วันนี้น้องไอเดียจะมาซื้ออันนี้
อันนี้
นี่
กล่องนี้
ไอเดียไปซื้ออันนี้
แล้วเป็นของแท้
ไหนชูขึ้นมาดีๆก่อน นี่ นะ น้องไอเดียก็เลือกอันนี้นะ เดี๋ยวเราจะไปจ่ายเงินกัน
เย้ ตอนนี้ได้แล้วค่ะเบบี้ที
นี่น้องไอเดียก็ชำระเงินได้มาแล้ว เดี๋ยวเราจะกลับไปเปิดที่บ้านกันเลย
เอ๊ะเอ๊ะ
โชว์หน่อย
อย่า
นี่ ไปกลับบ้านกันเลย